Birthday to you.
อุ้ยเนาะกาแฟนะคะ
Happy
วัน เกิด สิบหก เมษา
<laughs>
หัวยองเม้น thank you my love.
Special coffee.
อืม
Starbucks.
โอ้ย wait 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 อืมอร่อยอร่อยนะคะ ตายเลย <laughs> ต้นไผ่พี่กัญญางอกเงยแล้วท่านผู้ชมดีใจเอามากๆเลยนะคะ งอกมาสองต้นใหม่นะคะท่านผู้ชมถึงแม้ว่าเจ็ดแปดต้นที่ปลูกทิ้งไว้ที่มันตายนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเอาต้นอ่อนมาปลูกนะคะ ไม่ได้ศึกษาก่อนที่จะไปขุดเนาะพี่ก็เอาต้นที่ไม่ถึงปีมา ปลูกมันก็ตายท่านผู้ชมมีรอดอยู่สามต้นนะคะ ต้นนี้สวยสุดท่านผู้ชมค่ะดีใจมากสวยๆอ่าพี่ดำคนเดิมท่านผู้ชม คนขยันขันแข็งนะคะ พักนี้ไม่ค่อยจะขยันเท่าไหร่ อู้บ่อยท่านผู้ชม งดงานไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ แอบหลับอยู่เรื่อยไปรับงานนอกบ้านมา อ่า วันนี้ก็เรียกใช้บริการหน่อยท่านผู้ชมจะให้เคลียร์คลีนหน้าบ้านเนี้ยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเอาหินมาลงนะคะ ก็ต้องดูซับก่อนท่านผู้ชมดูกระเป๋าก่อนนะคะ ตอนนี้รู้สึกเบาๆแล้วนะคะ เบาๆแล้วก็ค่อยทำไปท่านผู้ชมก็โชคดีหน่อยบ้านไม่ได้เช่าใครนะคะท่านผู้ชมสถานที่เราก็เหมือนกันนะคะ ก็เลยไปเรื่อยๆเนาะทำไปเรื่อยๆ มีมาก็รับไม่มีมาแล้วก็นอนท่านผู้ชม เอาซะงั้น ก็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 ล้ำซ้ำ <laughs> follow you <laughs> don't run <laughs> เศษขยะนะคะท่านผู้ชมใบไม้เศษก้อนหินอะไรต่างๆนะคะท่านผู้ชมเราก็โน่นค่ะ มุมบ้านเลยนะคะ ก็เททับถมไปก่อนท่านผู้ชมค่อยว่ากันในอนาคตนะคะ ตอนนี้ก็เคลียร์หน้าบ้านไปก่อนนะคะ ถ้ามีตังค่อยให้รถใหญ่มาตักแล้วก็ไปทิ้งนอกบ้านได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปทิ้งข้างทางที่ป่ารกร้างได้เหมือนกันท่านผู้ชม อย่าไปทิ้งหน้าบ้านคนนะคะ เดี๋ยวเขาด่าเอาท่านผู้ชมเนาะก็ดูสถานการณ์บ้านเมืองด้วยนะคะท่านผู้ชม เอาขยะไปทิ้งมั่วไม่ได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวโดนปรับนะคะ มาพี่ดำบ้านพักคนงานก็ยังไม่ตั้งเสานะคะท่านผู้ชมแต่ด้านในก็ห้องน้ำห้องครัวห้องนอนเรียบร้อย ไม่มีปัญหาอะไรนะคะท่านผู้ชมว่าจะทำครัวเปิดนะคะ ต้นถั่วพี่กัญญาก็จะได้กินอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมนะ สีเอ่อถั่วฝักยาวท่านผู้ชม รู้สึกว่าคุ้มมากหลังจากที่กลับมาจากประเทศไทยท่านผู้ชมได้เมล็ดพันธุ์มาเยอะมากท่านผู้ชม ก็รู้สึกว่าไม่ขาดแคลนนะคะท่านผู้ชม ก็ได้กินข้าวของผักไทยเรื่อยๆนะคะ อากาศก็หนาวเย็นท่านผู้ชมวันนี้ก็ไม่มีแดดนะคะ ก็ ดีสำหรับงานช่างแล้วก็ คนสวนท่านผู้ชม ทำงานไวชอบมากท่านผู้ชม ทำงานเร็วแล้วก็ไวคล่องมากนะคะ ลำซ้ำ what telephone number? Tell anybody if you need more job. <laughs> Do you remember?
Yeah.
Yeah, telephone number, please.
Oh, my number is, is
Yes, if people want to contact you.
zero six three nine
Three nine.
twenty-three seventy-three fifty-one.
Okay, so
Lamson Banda, Jongwe Banda.
okay, you can talk your language. Say hi everybody on YouTube channel.
They say, ah, Malawian language, they say Situmbuka, speaking Tumbuka and English.
Come. Oh,
Yeah.
good.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
<laughs> โอเค contact ได้นะคะท่านผู้ชม
Yeah.
อยากทำสวนทำ
<laughs>
garden นะคะ ก็ Mister Lamsum <laughs> not handsome but Lamsum
Eh, La- Lamson Jongwe Banda.
<laughs> Lamsum จุม <laughs> บาดา
Jongwe Banda. Yeah, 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 yeah.
โอเค
<laughs> Thank
อ่าไม่นะคะ ก็พูดได้รอบเดียว
you.